สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกระท่อมกลางทุ่งนะคะ หลังจากที่เราปลูกกิ่งตอนไทรเกาหลีลงถุงชำเรียบร้อยแล้ว วันนี้จะพามาติดตามการปลูกต้นไทรเกาหลีนะคะ ปลูกมาได้เป็นระยะเวลาสองเดือนแล้วค่ะ ช่วงที่ปลูกอาทิตย์แรกเป็นช่วงที่กำลังฟื้นตัว พยายามรดน้ำอย่าให้ขาดนะคะ ในอาทิตย์ที่สอง เมื่อต้นไทรเกาหลีเริ่มตั้งตัวได้แล้ว สังเกตรากที่เดินพ้นดินนะคะ รดน้ำวันเว้นวันได้ค่ะ กับอาทิตย์ที่สามจะมีใบและรากแตกมากขึ้น หากดินในถุงปลูกยุบตัว สามารถเติมดินเพิ่มหรือแกลบดำก็ได้ค่ะ หลังปลูกได้ประมาณเดือนครึ่ง ต้นไทรเกาหลีจะเริ่มขยายกิ่งมากขึ้น เลยต้องขยายระยะห่างระหว่างต้นเป็น หกสิบ เซนติเมตร เพื่อให้ง่ายต่อการจัดการรวมถึงแต่งกิ่งและใส่ปุ๋ยค่ะ สำหรับปุ๋ยที่ใช้ก็มีทั้งปุ๋ยคอกและปุ๋ยเคมีค่ะ โดยจะใช้ปุ๋ยเคมีสูตรเสมอหรือสูตรตัวหน้าสูง ใส่หลังจากที่เริ่มปลูกได้หนึ่งเดือน และหลังจากที่ตัดแต่งกิ่งเสร็จค่ะ สำหรับปุ๋ยคอกนั้นจะเริ่มใส่หลังจากปลูกได้สองเดือนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ